กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการรีวิวนะครับ บอร์ดไดนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนะครับ แค่มาอัปเดต ในช่องนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ก็วันนี้ก็มีสินค้านะครับ เป็นสินค้า กึ่งสำเร็จนะครับ กึ่งสำเร็จพร้อม ลงซิงค์นะครับ สำหรับท่านที่มีซิงค์ TR อยู่แล้วนะครับ ต้องการชุด แบบนี้นะครับ ไปใช้นะครับ มีทั้งบอร์ดไดนะครับ แล้วก็แผ่นขนานนะครับ ใส่ R ไปในตัวนะครับ ขนานจำนวน 6 คู่ นะครับ หรือใครต้องการที่จะ ขนานเพิ่ม มากกว่านี้นะครับ 8 คู่ 10 คู่ 12 คู่นะครับ 14 คู่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถบอกได้นะครับ ส่วนบอร์ดไดนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็น ไอ โมเดล 741 นะครับ EE-V1 New นะครับ เป็นได2ชั้นนะครับ ส่วนใครที่ต้องการวงจรอื่นนะครับ เป็นวงจร Y 3500นะครับ หรือ TR07 นะครับ 2 ชั้น 3 ชั้นนะครับ 4 ชั้นนะครับ ก็มีนะครับ ก็ สามารถทำได้นะครับ ตัวนี้นะครับใช้กับซิงค์นะครับ ตัวที่ลูกค้าสั่งไปตัวนี้ใช้กับซิงค์ไอ 058A นะครับ6คูณ3นิ้วนะครับ หรือ 3 นิ้วคูณ 6 นิ้วนะครับ ความกว้าง ความยาวแล้วก็ความสูงนะครับ เป็นขนาดลง กล่อง 2U นะครับ ก็สนใจนะครับ สั่งได้นะครับ ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ เป็นกึ่งสำเร็จนะครับ ถ้าสำเร็จ เป็นยังไงนะครับสำเร็จก็จะทำ พร้อมใช้นะครับ พร้อมเอาไปลงแท่นนะครับ เจาะยึด นะครับ พร้อมเอาไปเจาะยึดกับตัวแท่นนะครับ ก็จะมีซิงค์มี TR นะครับ อันนั้นเรียกว่าพร้อมใช้นะครับ ส่วนราคานะครับ ราคา 400 45 บาทนะครับ ราคา 445 บาทนะครับ ต่อ 1 ตัวนะครับไม่ใช่ต่อ 1 คู่นะครับต่อ 1 ตัวนะครับ 1 ตัวนะครับแบบนี้นะครับ1ตัว ครับ ครับราคา 445 บาท นะครับ ครับก็สนใจสามารถสั่งได้นะครับ เบอร์โทรนะครับ 0982395518 นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับจบเพียงประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับสวัสดีครับผม